ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง บ้านข่อยฝนตกอีกแล้ว <laughs> ชุ่มฉ่ำอีกหนึ่งวันค่ะเบิ่งแน่ บัดนี้เลยเฮ็ดผมสิออกพี่น้องโอ้ผมทรงผมข่อย ฝนตกอีกแล้ว เย็นสบายอีกแล้วค่ะ ไฟ ดับ 3-4 รอบ เบิ่งแม่ข่อยก็ยัง เอาผือ ตำคือเก้าศาสตร์ อู้เย็นสบาย น้ำหงหนาเฮือละพี่น้อง นะ ตกแห้งอยู่ค่ะ น้ำไหลเป็นทางเลย ชุ่มฉ่ำดีบ่ได้หดน้ำต้นไม้ <laughs> ตกอีกแล้ว เย็นสบาย ต้นไม้ข่อยก็งามละบัดนี้โอ้ยพี่น้อง โอ้คือได้คันโฮมใหญ่แถบัดเนี่ย พูดอะสกาย <laughs> น้อง หนุ่มสกายแลบ อู้เด็กหน่อยเล่นน้ำ มุมกล้องอะ สาดตำแล้วบ่เนี่ย ไฟตก 3-4 รอบ ฝนตกเลยบ่เนี่ย ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย อย่าพึ่งนะคะแม่ไลฟ์สดอยู่นะคะ คอยในระยะไปปิด
พร้อมแล้วเชิญพบกับ
เอาน่าดี
ท็อปธนาชัย ระเบียบวาทศิลป์ครับ
สต็อปแม่ คอยเป็นผู้ไอปิดเพลงในเมื่อกี้นี่ก็บอกอยู่ ขอไลฟ์สดขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งแม่ขอสิเปิดเพลงพี่น้อง แม่ขอบ่ค่อยได้ยิน ฝนตกห้ามพร้อม ลูกข่อยเอาห้องอยู่ในเฮือน โอ้ยฝนตกห้ามปานใดกะหุ้ยฟ้าห้อง ก็บ่ลืมสิส่งการบ้านพี่มาก สำนีเนาะพี่น้องเนาะฝนตกแห้งฟ้าก็ห้องค่ะ